กดค้างเหรอ กดยังไงอ่ะ แกก็ไม่เคยใช้ด้วยอ่ะ เอาแล้วทำไมมันกระพริบกระพริบอ่ะ อ๋อน้องป้อมตอบในไอจี ก่อนนะ แล้วทำไมมันกระพริบกระพริบอ่ะ เดี๋ยวนะ ใช้ก็ได้มาก็ใช้ไม่เป็น ดิ
ไหวเปล่า ไหวนะ เฮ้ยเจ๊เราตอบที่ไหนมันเลื่อนใช่ไหมเวลามัน
นี่
late ใช่ไหม มัน late ปะล่ะ
ทางนุชไลฟ์สดอยู่ เลือกเลยเลือกเลย เนาะเสียงตึ้ง ชาร์จอยู่ใช่ไหม นี่ น้องพีน้องซีเอ้ยน้องฟี่เฟียบาวีฟนี่น้องเต น้องเตน้องนาวน้องป้อม
แล้วบอลนี่มัน
สวัสดีค่ะเต11 โมงไหวค่ะน้องเตไหว ตกลงแบตมันได้หรือเปล่าไม่รู้เลย ช่วยเชียร์หน่อยนะ เลือกเองเลย เอาเลยนะจ๊ะทักไอจีแม่ๆมานะ โอ้เมื่อคืนหนูเชียร์เสียงแหบ ชั่วโมงนั้นคือแพ้ชนะหนูไม่นี่แล้วหนูกลัวเด็กเจ็บเลยสงสารเด็ก ฝากดิสวัสดีค่ะนี่ฝากทายคนดู 2,300 คนนี่ หล่อไหมคะ หล่อไหมคะนี่
อันนี้คือใครอันนี้คือใคร
แนะนำตัวหน่อย หนูลืมอุ้ยหนูสมองเบลอไปหมดนี่
ประธานชมรม
ประธานชมรมหมอนทองนะคะ สวัสดีคนดู 2,400 นะคะ หล่อไหมคะ ฝากส่งกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> โอ้โห เพราะว่าตอนนี้แอดมีโอกาสมากๆแล้วเพราะว่าถ้าไปสนามใหญ่อะไม่ได้แล้ว แล้วปากกาแอดไปไหน น้องป้อมตื่นแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปให้น้องป้อมเซ็นก่อนนะ แต่ว่าปากกาแอดไปไหนแล้วอะ ปากกาแอดไปไหนอะนี่น้องป้อมเอา น้องป้อมน้องป้อมกับน้องซีนั่งคุยกันอยู่นะ น้องป้อมกับน้องซีเอาปากกาอยู่นี่ เดี๋ยวนะ
มาถึงแล้ว
ป้อมพี่ขอโทษนะ ป้อมครับทุกวันทุกวันนี่น้องป้อมตรงไหนก็ได้
โอ้ไม่ต้องอาบทำไมไม่ทันหนูตอบพรุ่งนี้ แล้วให้ป๋าขับออกมาก่อนได้ไหมล่ะ
น้องป้อมรองเท้าเบอร์อะไรนะเขาจะเลือกเขาเลือกให้แล้ว
นาว
43
นาว นาว พาข้าขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาสร้อยข้อมือหน่อยดิ พี่หรอ
ไม่รู้จะถ่ายใครเลยอ่ะ บอกเลยนี่
มาผมเอารถมานี่เด้
ขออีกคนนึงพี่
ผมเอารถมานี่เด้
อ๋อนี่พี่สาวสวยไหมคะสวยมากสวัสดีคุณดู 2,200 คนนะคะสวยไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอโทษทีนะครับ
เอาไปเอา
น้องป้อมน้องป้อม นี่น้องนาวนี่ น้องๆทุกคนนะ สุดแล้ว สุดแล้ว ได้ นี่เดี๋ยวไปฉีดน้ำหอม หอมนะไปฉีดเขาเลยนี่
บัฟเฟ่ บัฟเฟ่
นี่น้องเตโอ้โหดูใครดีเนี่ย ดูใครดีเนี่ยสุดแล้ว สุดแล้วนี่ exclusive สุดๆแล้วเอเลิฟ TikTok อะไร TikTok ฝากขอจอขอใจเป็นกำลังให้ แอร์ด้วยนะฝากขอจอขอใจด้วยนะ โอ้โห VIP สุดๆแล้วเขาบอกเลยวันนี้ขนขิงมาแอดขนขิงมาดูดิ แต่แอดไม่มีรูปเลยอะ เพราะแอดใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวบอกเลย
ไอ้นาวได้ยากินยัง
แอดมันอยู่ที่ใจแล้วอะความรู้สึกมันอยู่ที่ใจแล้วอะนงนาก็ไม่ได้แต่งดูดิโอ้โห อายน้องมากเลยอะ นี่พี่เตน สุดแล้ว
แกจะเอาไหมอีกอยู่แล้ว
<laughs> เลือกเลยค่ะเลือกไม้ครบคนเลยนะอยู่ร้านรองเท้าแล้วใช่ไหมมีเบอร์41นะเบอร์42 2คู่เบอร์43และเบอร์ 44.5 ซื้อมาเลยนะคะอยู่ในร้านแล้วซื้อไม้ครบทุกเบอร์นะ บอกไปแล้วซื้อไม้ครบนะนี่ มีน้องป้อมขวามือเป็นน้องป้อมน้องนาวน้องเต น้องบีมบางนูตฟากอฟนี่น้องฟาฟาเลย
กินอาหารไหม
สุดๆแล้วแอดนี่สุดๆแล้ว
เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเดี๋ยว
เขากำลังเตรียมตัวอยู่อ่ะเขากำลังเตรียมตัวอยู่นะนี่3คน
หนูอยากถ่ายรูปกับใคร
อ๋อ น้องป้อมมีคนจะซื้อให้เขาบอกให้ไปตอบในไอจีอะไรไม่รู้อ่ะเขาบอกให้ไปดูในไอจีเขาส่งแบบมาให้เลือกหรืออะไรนี่แหละ น้องยุ่งอยู่นะน้องยุ่งอยู่นะลองดูนะทักไอจีพี่เตไปก็ได้อะไรอย่างนี้นะน้องเขา ก็ยุ่งอยู่น้องเขาเจ็บนะถ้าเขาไม่ตอบก็เลือกมาเลย เลือกมาเลยแล้วฝากแอดมาเดี๋ยวส่งไปให้ ใช่เดี๋ยวแข่ง 11 โมงแล้วนี่ เดี๋ยวแอดดูก่อนดิ ที่ชาร์จแบตเนี่ยได้มาเนี่ย power bank เนี่ยใครมี power bank ให้แอดยืมอยู่ใกล้ๆอีกมาเลยนะเพราะว่า วันนี้แอดต้องอยู่ยาวเลยนะไปตลอดแล้วดูแบบแอดวางไม่ได้เลยอะดูดิ
ว่าหมอนี่ผมไม่ไป
สรุปชาร์จอยู่ป่ะ นี่ น้องป้อมน้องเตน้องนาวอานุนบางนุชนะปากอฟนะบางนุช สุดๆแล้วน้องแตงน่าจะไปกินข้าวอยู่ เมื่อกี้ได้ลายเซ็นน้องแตงมาแล้วน้องแตงไปกินข้าวอยู่ขอโทษ ไม่อยากจะขิงนะคะแบบว่า exclusive สุดๆเพราะเดี๋ยวหลังจากน้องแข่งเสร็จนี้ก็คงไม่ได้ใกล้ชิดน้องขนาดนี้แล้วนี่
เจ๊เช็คได้ยัง เจ๊มันเลื่อนป่ะโปรแกรมอ่ะเดี๋ยวถ้าวอร์มไม่มีอาจารย์เล่นนะ เช็คโปรแกรมหน่อยดิ
บางนุชอยู่นี่บางนุช เตหายดีเดี๋ยวเตลงเดี๋ยวเตลงค่ะ สุดๆแล้วช่องหนูนี่ exclusive สุดๆแล้วบอกเลย ฝากคอใจคอจอกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้การแอดไปไลค์ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ อาจารย์สกลนั่งอยู่กำแพงนู่นเลยนั่งอยู่กำแพงนู่นเลยค่ะ มีค่ะเดี๋ยวแข่ง 11 โมงก็แข่งบ่าย 3
เหลือแค่15 นาทีเอง
10 โมง 13 33
เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยดิ
10 โมง 33อ๋อ นู่นนู่นบางนุชนู่นบางนุช <laughs> นู่นบางนุชเห็นป่ะบางนุช อ๋อ นี่เต้ดีกว่า
ต้องให้ฟังมันร้อง
เบ
ลองฟัง
อาจจะให้ เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือเปล่า
ไปเปลี่ยนแล้วเหรอ
มัน
ไม่เดี๋ยวก็ออกแล้วค่ะเพราะว่ามีคนมาขออยู่เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวน้องเขาใจนี่แล้วเพราะว่า มันก็จะหมดเวลาแล้วด้วย
บางมันทันไหม ทันไหม
โอ้ยแอดมือสั่นมาหลายวันมากเพราะใช้แมนนวลสุดๆขอโทษจริงๆแม่อ่านคอมเมนต์ใครไม่ได้จริงๆเพราะว่าไอ้นี่จริงๆไม่เห็นเลยตะแคงเอียงมาก บ่าย 3แข่งที่สนามปากัด ซ้ายมือเป็นบางนุชนะนี่พี่เตนะพี่เตน้องป้อมน้องนาวนะ น้องเตน้องเตเดี๋ยวเตะนะน้องเตเดี๋ยวเตะนะ น้องเตเดี๋ยวเตะนะ น้องเตเตะ 11:30 น้องเตเตะ 11:30 นะ นี่ออกไปซื้อนี่น้องแตงกิ้วมาแล้ว
บรรยากาศนะคะก่อนน้องทีมหมอนทองลงแข่งกับส.พงษ์ราชนะทุกคนนี่แบบ exclusive เลยจ้า